ครับผมมันพินกับ feelthai blogspot.com นะครับ ใน YouTube ก็ดูคลิปกันได้ที่ feelthai นะครับ FEELTHAI ครับ นี่อยู่ที่เมืองเปเลกูนะฮะหรืออ่านเปลกูก็ได้ ใน ที่ราบสูงตอนกลางเวียดนามนะครับ นี่มาทานบั๋นแบ่วนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยอ่านว่า บั๋นแบ่วนะฮะคำว่าบั๋นเนี่ย ภาษาเวียดนามก็แปลว่าเหมือนกับเป็นพวกแป้งพวกอะไรเงี้ยบั๋นหมี่ก็ขนมปังนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นเหมือนกับแป้ง ที่อยู่ในทำเป็นขนมถ้วยนะฮะ จะอยู่ในถ้วยนะฮะเสร็จแล้วก็แกะออกมาจากถ้วยแล้วก็โรยเครื่องนะครับก็จะมีถั่วลิสงนะครับมีกุ้ง แห้งป่นนะฮะ มีหอมเจียว นะฮะหอมดูเหมือนเป็นหอมแดงนะหอมเล็กอ่ะไม่ใช่หอมใหญ่ แล้วก็มีต้นหอมนะครับปรุงรสมา ก็เป็นเครื่องแบบคลุกคลิกอยู่ตรงนี้ให้รสชาติกับแป้ง นี่ครับแป้งที่เป็นแป้งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี้จะมีแบบแป้งอีกแบบนะฮะ มีไส้เป็นเหมือนกับถั่วนะฮะอันนี้จะแป้งเดิบๆเหมือนแค่พวกแป้งฮะเก๋าแป้งอะไรพวกนั้นนะฮะ นี่ก็บั๋นแบ่วนะครับ ราคา 12,000 ก็ 10,000 ก็15 บาทมา ประมาณเกือบ20 บาทนะฮะ ทานกับน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้ม ครอบจักรวาลของเวียด เป็นน้ำจิ้มมีใสๆมีพริกนะออกเปรี้ยวหวาน นะครับบั๋นแบ่ว
Anh bỏ nước mắm vô.